ไหนคุณแหลมคะ พี่พิมพ์ดูก่อนมีน้องเอ็มเอ็ม อย่าบอกพี่นะว่าน้องอ่าทักทายผิดบ้าน เมื่อวานนี้คุณหนุ่มก็ทักทายผิดบ้านค่ะ คุณหนุ่มบอกว่า สวัสดีครับแม่ใบ <laughs> แต่มาช่องพี่พิมพ์นะคะ แต่คุณหนุ่มบอกว่า สวัสดีครับพี่ใบ <laughs> พี่พิมพ์หนูขอตัวก่อนนะคะ love love ค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องลูกหนูนะคะ น้องหนูคนเก่งนะคะ ผู้หญิงต้องเก่งอ่า thank you very much นะคะ Thank you for allow the world for looking my channel today. I have to show and one very fast food ค่ะ Only one day you can to eat in evening. In the morning I cooking and evening can barbecue or the แหนม cook ค่ะ คุณเพชรนี่ไงแหลมสิบเอ็ดอ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่ <laughs> พี่ก็เรียกแต่คุณเพชร เวลาคุณเพชรมาคุณเพชรก็เรียกแต่คุณเพชร คุณแหลมมาไซส์คุณแหลมก็เรียกคุณแหลมจ้ะ เออ พี่ก็ลืมไป โอ้ บางทีก็สับสนแหละ น้องเขาแชร์ <laughs> เออ น้อง เออแม่น้อง นี่แหละ บางทีพี่พิมพ์ก็สับสนค่ะ เพราะว่าคุณแหลมก็มีทั้งคุณมาทั้งบ้านคุณแหลม แล้วก็มาทั้งบ้านคุณเพชร ส่วนมากก็จะเรียกคุณเพชรคุณเพชร เวลาคุณแหลมเอาบ้านมาก็เรียกคุณแหลมคุณแหลมไปตามบ้านเลยค่ะ มันก็เลยงงค่ะ <laughs> Thank you very much. Thank you everyone นะคะ Thank you for around the world นะคะเหลืออีกแปดนาที อีกเจ็ดนาทีนะคะ อีกเจ็ดนาที ใครมีธุระปะปังก็ไปได้เด้อนะจ๊ะ ไม่ต้องเฝ้าพี่พิมพ์ค่ะเจ็ดนาที เพราะว่าพี่พิมพ์ก็เอ่อเปิดการมองเห็นให้ชาวโลกค่ะวันนี้เขาเข้ามาดันดันยาวมาก ก็เลยยาวมาถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ไม่ให้เกินค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่พิมพ์ต้องมีงานอีกเยอะ แล้วไหนจะตามเพื่อนอีก แล้วก็จะเคลียร์หลังบ้านอีกให้เสร็จวันนี้นะคะ เคลียร์เรื่องคอมเมนต์เพื่อนๆให้เสร็จวันนี้ เพราะเวลากลับไทยอ่ะใช้เวลาสองวัน เดี๋ยวเพื่อนมาคอมอีกคอมเมนต์อีกเต็มเลย ทีเนี้ยพี่พิมพ์ก็จะต้องเอาไว้ไปตอบที่ไทยเลยนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้จะเคลียร์หลังบ้านให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ จะไม่ให้เหลือเยอะมากไม่งั้นเดี๋ยวมันเวลามันจะไม่มีนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆกำลังใจค่ะ Thank you so much. Thank you around the world นะคะอุ้ยวันนี้มาเยอะมากเลยเพื่อนๆ Thank you for watching my channel today. I have to show in the uh, only one cock นะคะ เพราะปกติแหนมนี่ สามสี่ วันกว่าจะเป็นถึงจะกินได้นะคะ พี่พิมพ์ใช้สูตรนี้หนึ่งวันกินได้เลยจ้ะ ตอนนี้รสชาติเขากำเปรี้ยวกำลังดี พี่พิมพ์กำลังชอบเลย ถ้าเอาไว้ถึงเย็นก็อาจจะเปรี้ยวขึ้นมาอีกนิดนึงนะจ๊ะ ก็จะมีกระเทียมนิดหน่อย แล้วก็ข้าวสุกสองช้อนโต๊ะ หมูหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็จะมีเกลือนิดนึง เพราะว่าหมูอีกอันหนึ่งเป็นหมูบดที่พี่พิมพ์ซื้อสำเร็จมาเขาจะมีเกลืออยู่แล้ว อ่า แล้วก็มีหมูบดธรรมดาผสมไปด้วยนิดหน่อย พี่พิมพ์ก็เลยใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสูตรสำหรับคนไกลบ้านนะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนชาค่ะ นี่น้ำส้มสายชูนะคะหนึ่งช้อนชาเท่านี้ก็ จะได้แหนม สำเร็จในหนึ่งวันไม่ต้องรอนานนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็เอาไว้สักสองวัน ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมาก เปรี้ยวกำลังดีก็ ไม่ต้องไว้เลย เย็นสามารถทำอะไรกินได้เลยนะคะ อันนี้พี่พิมพ์บอกได้เลย เพราะเมื่อกี้พี่พิมพ์ชิมแล้วค่ะ รสชาติโอเคเลยค่ะนะคะกำลังดีสำหรับพี่พิมพ์ไม่ได้กินเปรี้ยวมากนะ ไม่ได้เปรี้ยวมาก แต่ว่ากำลังดีอ่ะ พี่พิมพ์ว่าเหมือนเราไว้สักสองวันเลยอ่ะ จริงๆนะคะ เพราะว่าปกติถ้าพี่พิมพ์กิน พี่พิมพ์ไม่กินเปรี้ยวมาก แล้วยิ่งถ้าเราจะเอาไปยำข้าวคลุก ทำแหนมคลุก เราก็จะต้องมีมะนาวใส่อีกทีหนึ่งใช่ไหม เราก็ไม่ต้องใส่มะนาวเยอะไง เพราะว่าอันนี้เขาก็จะมีรสเปรี้ยวอยู่แล้ว ก็เราก็ชิมเอานะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ นี่พี่พิมพ์ก็มีน้ำอยู่ใกล้ๆค่ะ ถ้าถ้าช้านิดเดียวก็กินน้ำส้มแล้วค่ะ <laughs> คอแห้งวันนี้ชั่วโมงหนึ่ง โอ้โห very good very good thank you so much thank you โอ้โห ดูสิพี่พิมพ์ลืม ลืม เออ ลืม